เงินเดือน 13,500 บาทจะได้รับบำนาญจากประกันสังคมนะครับต่อเดือนเท่าไหร่นะครับวันนี้มา คิดให้ท่านผู้ชมนะครับได้เข้ามาดูในคลิปนี้ได้เห็นแล้วนะครับว่าเงินเดือนเท่านี้จะได้บำนาญเท่าไหร่ถ้าส่งปีเท่านี้ปีเท่านี้นะครับวันนี้มาคิดให้ชมกันนะครับให้ชมกันผมแจกสูตรไปทุกคลิปนะครับของซีรีส์บำนาญประกันสังคมนะครับแจกสูตรทุกคลิปเลยเป็นสูตรที่ใช้ได้ไปตลอดเลยนะครับถ้าประกันสังคมยังไม่มีข่าวอัปเดตเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับเงินบำนาญคือเงินชราภาพที่ประกันสังคมจะจ่ายให้กับผู้ประกันตนทุกคนนะครับที่เข้าเงื่อนไขนะครับครบอายุเงื่อนไขแล้วก็ออกจากการเป็นผู้ประกันตนแล้วนะครับให้เป็นเงินเกษียณสำหรับทุกๆคนนะครับเดือนละเท่าๆกันนะครับเท่าไหร่ก็เท่านั้นไปตลอดชีวิตเลยซึ่งไอ้เงินบำนาญจากประกันสังคมเนี่ย มาจาก 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับและถ้าเกิดคุณมีระยะเวลาที่ส่งประกันสังคมมากกว่า 15 ปีหรือ 180 เดือนเนี่ยคุณจะได้รับการบวกเพิ่มอีก 1.5% ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ 12 เดือนนะครับ สูตรจะมีทั้งหมด 2 สูตรได้แก่สูตรกรณีจ่ายครบ 180 เดือนนะครับกับสูตรกรณีจ่ายเกิน 180 เดือนนะครับ ก็คือเอา 20 นะครับมาคูณกับเงิน ค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับนั่นเองและหารด้วย 100 ก็เท่ากับเงินบำนาญแต่ถ้าสูตรเกิน 180 เดือนนะครับ สูตรมีอยู่ว่า 20 บวกวงเล็บ 1.5 คูณจำนวนปีนะครับที่เกินมา คูณ1คูณค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายหาร 100 นะครับเอาล่ะพูดแบบนี้ มันจะคิดไม่ออกหรอกนะครับต้องไปคิดกันของจริงเลยนะครับคลิปนี้จะพาทุกท่านไปคิดกันของจริง ทำงานส่งประกันสังคมมา 35 ปีนะครับจำนวน 13,500 บาท นะครับ180 เดือนเท่ากับ 15 ปีส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 35 ปีลบ 15 ปีเท่ากับ 20 ปีนะครับ 20 ปี เข้าสู่คำนวณนะครับ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30 นะครับเอา 20 มาบวก 30 คูณ 13,500 บาทหาร 100 นะครับเท่ากับ 6,750 บาทตลอดชีวิตพอไหมนะครับเยอะอยู่นะ 6,750 บาทเนี่ย ต่อมาทำงานประกันสังคมมา 30 ปีนะครับจำนวน 13,500 บาทนะครับ เอา 30 ตั้งลบ 15 นะครับเท่ากับ 15 ปี 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5 20 บวก 22.5 คูณ 13,500 บาทนะครับหาร 100 เท่ากับ 5,738 บาทนะครับตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 13,500 บาทนะครับ ส่วนเกินนะ 25 ลบ 15 ปีนะครับ เท่ากับ 10 ปี สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15 นะครับ 20 บวก 15 คูณ 13,500 บาท หาร 100 เท่ากับเงินเดือน 4,000 เท่ากับเงินบำนาญ 4,725 บาทตลอดชีวิตนะครับ คุณได้รับเงินบำนาญจำนวนเท่านี้ ทำงานส่งประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 13,500 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิด 20 ลบ 15 เท่ากับ 5 นะครับ สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5 20 บวก 7.5 คูณ 13,500 บาท หาร 100 เท่ากับ 3,713 บาทนะครับ ตลอดชีวิตนะ อยู่ได้ไหม ได้ อยู่ไม่ได้ก็ต้องได้นะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 13,500 บาทนะครับ อันนี้ใช้สูตรแรกเลย 20 คูณ 13,500 บาท หาร 100 เท่ากับ 2,700 บาทตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ นี่คือเงินบำนาญประกันสังคม นี่คือจำนวนปีที่ส่งนะครับ เริ่มไล่ตั้งแต่ 35 ปีสูงสุดนะครับ ไล่ไป 34 33 นะครับ เอาละผมจะมาไล่ฟังนะครับ ว่าแต่ละปีเมื่อส่งประกันสังคมมาเท่านี้จะได้รับเงินบำนาญประกันสังคมเท่าไหร่กัน จำนวนที่ส่งประกันสังคมส่งประกันสังคมมา 35 ปี ได้รับเงินบำนาญ 6,750 บาท ตลอดชีวิตนะครับ ส่งมา 34 ปี ได้รับเงินบำนาญ 6,548 บาท ส่งประกันสังคมมา 33 ปี ได้รับเงินบำนาญ 6,345 บาท ส่งประกันสังคมมา 32 ปี ได้รับเงินบำนาญ 6,143 บาท ส่งประกันสังคมมา 31 ปี ได้รับเงินบำนาญ 5,940 บาท ส่งประกันสังคมมา 30 ปี ได้รับเงินบำนาญ 5,738 บาท ส่งประกันสังคมมา 29 ปี ได้รับเงินบำนาญ 5,535 บาท ส่งประกันสังคมมา 28 ปี ได้รับเงินบำนาญ 5,333 บาท ส่งประกันสังคมมา 27 ปี ได้รับเงินบำนาญ 5,130 บาท ส่งประกันสังคมมา 26 ปี ได้รับเงินบำนาญ 4,928 บาท ส่งประกันสังคมมา 25 ปี ได้รับเงินบำนาญ 4,725 บาท ส่งประกันสังคมมา 24 ปี ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม 4,523 บาท ส่งประกันสังคมมา 23 ปี ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม 4,320 บาท ส่งประกันสังคมมา 22 ปี ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม 3,118 บาท ส่งประกันสังคมมา 21 ปี ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม 3,915 บาท ส่งประกันสังคมมา 20 ปี ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม 3,713 บาท ส่งประกันสังคมมา 19 ปี ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม 3,510 บาท ส่งประกันสังคมมา 18 ปี ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม 3,308 บาท ส่งประกันสังคมมา 17 ปี ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม 3,105 บาท ส่งประกันสังคมมา 16 ปี ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม 2,903 บาท ส่งประกันสังคมมา 15 ปี ได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม 2,700 บาท ตลอดชีวิตนะครับ จะเห็นว่าตารางเนี้ยนะครับ ผมคิดคำนวณมานะ โดยใช้สูตรด้านบนเบื้องต้นเลยนะครับ สูตรด้านบนเลย ซึ่งทุกๆคนก็สามารถทำได้นะครับ ทำตามสูตรทำได้หมด แล้วใครที่เงินเดือนเฉลี่ยโดยประมาณนะ เอางี้ ถ้ายังไม่ถึงครบอายุนะครับ คิดว่าอย่างเช่นเราอยู่อายุประมาณสัก 40 อย่างเงี้ยยังมีเวลาเหลือบานเลยในการทำงานและก็ส่งประกันสังคม แต่ให้ใช้วิธีการคิดจากฐานเงินเดือนเฉลี่ยของเราปัจจุบันก่อนว่าเรารับฐานเงินเดือนเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอามาคำนวณ มันก็จะได้เป็นข้อมูลเพื่อกะเกณฑ์ว่าเฮ้ยถ้าเรามีเงินเดือนเท่าเนี้ยนะครับ แล้วเราส่งประกันสังคมนะครับ ลองนับดูว่าเราส่งมาแล้วเท่าไหร่ แล้วก็บวกกับส่วนที่เหลือเนี่ยจนครบอายุเนี่ยนะครับ มันเท่าไหร่ ต้องรวมกันเท่ากับเราส่งประกันสังคมกี่ปีนะ แล้วก็มาคำนวณกัน เราจะได้รู้ล่วงหน้านะครับ ว่าอนาคตเราอ่ะมีเงินเท่านี้พอไหม ถ้าไม่พอก็ต้องเก็บเสริมเพิ่มเติมขึ้นนะครับ จะปล่อยให้เงินเท่านี้แล้วไม่ไหว เลี้ยงตัวเองไม่ได้ยามเกษียณก็ไม่ได้นะ ก็ติดต่อสอบถามสำนักงานประกันสังคมนะครับ เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามสำนักงานประกันสังคมได้ www.sso.go.th สอบถามได้ที่ 1506 ตลอด 24 ชั่วโมงนะ